สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนักพัฒกับโนกะนะครับคลิปที่แล้วผมได้ไปลงไข่ช่วงโควิดมานี่เห็นว่าปูติด นี่ ดูปูติด จะทำยังไงจะเอาปูออก มีวิธีนะครับ กะลาถ้าไม่มีกะลาก็ไม้นะผมไม่มีกะลาวันนี้ไม่มีกะลาเลยเอาไม้ ลองเลยลองเสร็จแล้วก็นี่เลย ทุบแบบนี้เลย เรียบร้อยเห็นไหมครับหลุดมาเลยเห็นไหม อันนี้ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับกับ วิธีการสางไข่นะครับ อันนี้ไข่แบบไม่มีตีนด้วยนะ ไม่มีตีนตะกั่ว ปูตรงนี้ดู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 ตรงนี้นะดูตรงนี้ ปูติด เอาลองเลยลองดูดูดู แล้วก็จัดการมัน อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับไอ้ส่วน ใบยงใบหญ้าอะไรอย่างนี้ก็ต้องเก็บออกนะครับไม่ได้นะครับอันนี้ได้เฉพาะ แบบ หอย ปูเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวสางเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปลง ที่เดิม ตอนนี้กำลังสาง แล้ววิธีการเก็บไข่เขาเก็บยังไงครับเขาเก็บอย่างนี้นะครับ เขาจับอย่างนี้นะดูดูชัดๆนะครับไข่นั้นมีช่วงนะครับนี่อย่างนี้เขาเรียกช่วง วิธีการจับเขาไม่ได้จับเส้นเดียวอย่างนี้นะครับเขาจับสองเส้นนะนี่นะครับ จับนี่แหวกตานี่เห็นไหมแหวกแบบนี้ เจออีกแล้วปูครับนี่ เจอปูแล้วทำยังไงเหมือนเดิมครับเอาไม้รอง นะครับดู เรียบร้อยแค่นี้เอง แล้วเราก็สาง มันสลัดหลุดเลย แล้วก็ค่อยๆสางออก สางไปเราก็เก็บไปนะครับ ปูครับปูดูนะครับ เหมือนเดิมวิธีเดิมเลย เกือบเสร็จแล้วนะครับ กับ การสางไข่ ผมมีสิ่งที่จะบอกอีกสักสองอย่างนะครับ ในการสางไข่และการลงไข่นั้น สิ่งสำคัญที่สุดเสื้อ กางเกง ต้องเป็นเสื้อเสื้อลักษณะเสื้อยืดถ้ามีกระดุมแบบนี้ไม่ดีด้วยเหตุผลว่าเวลาเราลงนะครับถ้าเราใส่เสื้อกระดุมมาถึงข้างล่างเนี้ยกระดุมเนี่ยมันจะเกี่ยวพวกเนี้ย จะไม่ดีนะหรือกางเกงมีซิป ไม่ดีอย่างนี้ไม่มีซิปโอเค มันจะไม่ติด อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำเสนอในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ